ร้านครูไสวนี่ก็ตัดเป็นชุดโค้ท หรือชุดโค้ทนะคุณผู้ชมชุดโค้ทสวัสดีครับ นะครับ ใครจะเชื่อว่าเนี่ยอายุ 64 ปีอะคุณผู้ชม นี่คนสวย 64 ปีนะครับ ลงคลิปไปรอบที่แล้วโอ้คนชอบมากนะครับ
คนมาซื้อตัว
มีคนมาซื้อแล้วมีคนชอบมากด้วยโอ้
คนมาซื้อ
ลูกศิษย์เยอะนี่ในช่องผมนี่ <laughs> ลูกศิษย์เยอะมากโอ้ก็บอกโอ้อาจารย์ ครูเตอร์ก็แต่จะออกจากครูเตอร์เนี่ยธรรมดาที่ไหน กันเนาะก็ปุยโมโนข้างนอกเองเนาะข้างปือควาวเนาะเองเจริญ นี่ความงามของชุดโค้ทต่างๆนี่คือเอาผ้าไหมมาทำชุดโค้ท
นี่ก็ มาใหม่ดู ค่ะนี่มาใหม่
กำไรไม่เยอะเพราะขายถูก
ก็มาใหม่สี
แล้วมาใหม่เลย
อันนี้สีธรรมชาติ
สีธรรมชาตินี่ คือเขาไปตัดที่ร้านสูตรเอราวัณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะค่าตัดนี่ก็ไปแกรนแล้ว
2,500
เฉพาะค่าตัดนี่ก็ไป 2,500นะ
แต่ว่าไม่ซีเรียสเพราะว่ามีคนมาเอาตลอด
ค้าขายได้ตลอดเนี่ย คือสวมใส่ในเวลานี้จะเหมาะมากเพราะว่าเป็นฤดูหนาวพอดี
วันนั้นก็ใส่อันนี้มาวันนี้ใส่
ใช่ไหม เฉพาะที่อาจารย์ใส่อยู่นี่ก็
ค่ะ
ฝีมืออาจารย์ตัดเอง
อันนี้สีโฮลสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติโฮลธรรมชาติ
แต่ว่าเราให้เขาโทรสั่งโทรแบบออกม่วงๆปกติก็จะเป็นอย่างนี้แหละนี่ก็ออกสีแบบสี
อ๋อนี่ อ๋อนี่
นี่
ไปตัดเป็นชุดโค้ท
แล้วอย่างนี้นี่
นี่
ค่ะอันนี้ ตัด
กำไรน้อยแต่ว่าได้งานดี
ค่ะ
ธรรมดาที่ไหนเนี่ยคุณผู้ชมดู นี่คิดและออกแบบด้วยตัวเอง
ค่ะ
คิดยังไงถึงเอาผ้าไหมมาทำเป็นชุดโค้ท
เพราะว่าเป็นคนชอบเสื้ออย่างนี้คลุม
จน อ๋อเป็นคนชอบเสื้อโค้ทอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปเลยไปได้ไอเดียว่าผ้าไหมก็เอามาทำได้
ใช่ เอามาทำเสร็จแล้วก็รอเจ้าของคือถ้าเขา คือต้องเป็นเจ้าของคือคนไม่กล้า สละที่ จะว่าโอ้เดี๋ยวว่ามันแพงแต่ลองดูค่าตัดค่าซื้อ ผ้า มัน6 ตะโก 5 ตะโก
ส่วนใหญ่ลูกค้าที
มีแต่ระดับโอ้โห่
ไม่เอาหลักๆสระแก้วก็มา
มีแต่ระดับผู้นำสระแก้วก็มา
สระแก้วก็มา
สระแก้วก็มาหนองคาย
หนองคายก็มา
โอ้เสือคาม101โอ้ยมาเอา
ชอบมาก
แล้วกรุงเทพบุรีรัมย์ปราสาทก็มาแล้วในจังหวัดสุรินทร์นี้ระดับที่ระดับโรงเรียนระดับอะไรมาเอา
ไม่เอา
ในหนึ่งสถาน ที่อย่างน้อยคนหนึ่งคน
ต้องมีมาแน่นอน
ต้องมีมาแน่นอน ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราแตกต่างกว่าชุดโค้ทธรรมดาทั่วไป
ก็คือร้านอื่นไม่มีอ่ะ
ร้านอื่นไม่มี
เนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นแค่เจ้าเดียวเท่านั้นเท่าเดียวที่กล้า
เจ้าเดียวเท่านั้น ที่เห็นมีก็คือคนเขาไม่กล้ามั้งแต่เราถ้าเกิดมันเหลือพอเราเลี้ยงไปถ้าเราแก่ตัวไปเรามาใส่แล้วแจกพี่แจกน้องอะไรได้หมดคิดอย่างนี้ต้องไม่ซีเรียสตรงนั้น
เป็นอย่างนั้น
ต้องคนเป็นเจ้าของจริงต้องคนมีบารมีถึงจริง เอาจริงเนาะ ถ้าไม่มีถ้า มันจริงมันก็ราคาบางคน
เห็นบอกว่าลายล่าสุดนี้ออกแบบเป็นชายขลุ่ยมา อย่างนี้
ขายคนก็มาเอานี่เนี่ยแต่คนเขาไปเก็บก่อนเขามาถามราคาก่อนแล้วเขาก็ไปเก็บอย่างนี้เขาบอกว่าจองไว้เขาเด้อ
อ๋อ
เขามีคน
สีชมพูสวยมากอันนี้ลายเสด็จ
อันนี้ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ คุณหญิงไม่ใส่ <laughs> คือราคาไม่ได้แพงคุณผู้ชม
คือ หมดไป หมดไปหมดไปตลอดเนี่ยคือเราไม่ต้องเครียดว่าไม่หมดเพราะว่า
ยังไงก็หมดอยู่แล้ว
ยังไงก็หมดนี่มาเพิ่มตลอดค่ะเพิ่มทีละ3
ได้
ตัวเดือนหนึ่ง3 ตัวไม่เพิ่มมาเยอะ เพราะเดี๋ยวมันหนักตัวเอง
อาจารย์ชุดนี้เท่าไหร่
อันนี้6,900
6,900 คุณผู้ชมเนี่ยเอาง่ายๆเดี๋ยวเอาด้วยความส่วนตัวของผมที่เข้าห้างบ่อยๆ
คือราคาป้ายราคาป้ายแต่ถ้ามา
หมื่นกว่านี้อยู่บนห้างเนี่ยหมื่นกว่าหรืออาจารย์จะเถียง
15,000 ก็ 12,000
12,000 ใช่ตรงกันเลย 12,000 12,000 ถึง 15,000
ใช่
ใช่เห็นไหมฮะนี่คือขายกันในราคา65กำไรอยู่ไหน
69แต่ถ้ามาก็
69
ขั้นต่ำก็ขนาดนั้น
69 69
หลายคนนะ แต่เราต้องบอกราคาป้ายว่า65เพราะไม่งั้นถ้าไปบอกราคาต้นทุนไม่ได้อะไรเลยไม่เหลือค่ะเพราะลูกค้าชอบต่อ จนไม่เหลืออะไร
นี่ฮะคืออยากให้คนไทยได้ใส่ชุดของอาจารย์
ได้ใส่ จริงๆโอ้ถ้า
ง่ายๆเลย
มีแต่ระดับผู้จัดการอย่างเงี้ยผู้จัดการแต่ละสำนักอย่างเช่นผู้จัดการธนาคารมาเห็นก็ คุณหมออย่างนี้มาก็เอาไปแล้วอาจารย์ในโรงเรียนเขาไม่เสียดายตังค์ไม่ถึงเขาบอกว่าซื้อหวยซื้อเบอร์ซื้อเยอะแยะแต่ลองอันนี้สักตัว
คือ คือในการตัดเนี่ยคุณผู้ชมดูเขามีซับในให้เรียบร้อยเลยนะไม่เนี่ยคุณผู้ชมคืออาจารย์แกไปตัดร้านเอราวัณคือร้านสูตรโดยตรงเลย
มีไว้
เนี่ยมันเบาสบายมันสวมใส่ง่ายและไม่ร้อนด้วย
ไม่เนี่ยดูว่านี่
ไหนใส่โชว์ดิซันใส่โชว์ดิซันนี่คนอายุ64ปีฮะคุณผู้ชม คือเกษียณมาแล้วก็ คือมีฝีมือด้านนี้โดยตรงอ่ะเอาง่ายๆเถอะ ขายผ้าไหมอยู่แล้ว มาทำเป็นชุดโค้ทและสุรินทร์ไม่มีขายที่ไหนอ่ะคุณผู้ชมไม่มีนะอาจารย์แกทำขาย ให้ร้านเดียวอ่ะคือถ้าตลาดผ้าไหมอ่ะเดินให้ทั่วตลาดก็ไม่ได้ มาที่นี่ที่เดียวถึงจะได้เห็นนี่คุณผู้ชมดูไหมนี่เดี๋ยวผมถอยกล้องให้ดูแบบ เห็นไหม โอ้โห ชุดโค้ทครับคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆนี่เป็นงานผ้าไหมฮะเนี่ย
สวยมากชอบ
ฮะพอดูใกล้ๆเป็นงานผ้าไหมนะ โอ้โห นี่เห็นไหม นี่ฮะสุดยอดจริงๆครับนี่ เดี๋ยวอาจารย์ใส่ชุดนี้ให้ผมดูหน่อยฉันอยากเห็นมากเลยดินี่ตัวเนี้ย
อันนี้
คือ ใส่ได้เลยอ่ะ
คือใส่ได้เลยคนหุ่นดีอ่ะ
ใส่ได้เลยอ่ะ ใช่
คือตัดสำหรับคนหุ่นดีคนหุ่นมาตรฐาน
เออ
คนไม่แขนใหญ่มาก
อืม เอ้ยพี่โองไอพี่ไอเจนสายใจ <laughs> เห็นแล้วมาเอาได้เลยนะพี่เจนเนี่ยพี่เจนสายใจนี่นะถ้าเห็นนะ
โอ้ยคน โทรมาจากเมืองนอกแล้วให้คนมาลองนี่
อืม
เอาหนึ่งตัวแล้วก็เอาอีกกลับมาเอาอีก
เออ อ่ะพี่เจนสายใจถ้าดูอยู่เนี่ยตัวเนี้ยเหมาะกับพี่มากนะ นี่ นี่เห็นไหมฮะ
ดูไปก่อน
เออ
นี่อันนี้ก็มานางพญานะ
นี่ นี่หน้านางพญาคือ เสื้อตัวเนี้ยใส่แล้วภูมิฐานขึ้นเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ คือถ้าอยู่ห้างชุด
โอ้
เฉพาะเสื้อเนี่ยก็หมื่นเป็นหมื่นครับ
เป็นหมื่น ค่ะจริงๆนี่พูดเรื่องจริงค่ะ
15,000 ถึง 18,000ครับตัวที่อาจารย์ใส่เนี่ย ใช่ใช่
แล้วเขาก็เอาไปอาบน้ำยาอันนี้เราตัดมาเราแบบตัดจากร้านโดยตรงมาเลยเรายังไม่ได้ไปเข้าร้าน
อ๋อ อ่า
ซักอบรีดอะไรอย่างนี้ยังไม่เข้านะนี่
อ๋อ เป็นแบบนั้น คุณผู้ชมสวยงามไหมครับนี่ คือถ้าคุณผู้ชมอ๋อผมผู้ชมอ่ะผมพูดทุกภาษาถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถสั่งซื้อหรือสอบถามได้เบอร์โทรอาจารย์
088
088
101
101
1826
1826
มาที่ร้านเดี๋ยวจะพิเศษวันนี้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมถ้ามาที่ร้านได้ราคาพิเศษ
มาเลย ให้ค่ารถนะพูดถึงว่าส่งเก้าแล้วก็รถ
มีส่งไหมมีส่งปลายทางไหม
ส่งได้ค่ะ
ส่งได้มาสอบถามกันได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์เอาไว้ให้
ค่ะส่งได้ ส่ง สั่งได้เพราะว่าคนหุ่นดีรับรองซื้อไป ถูกหมดสวยหมดนะ
สุดยอดมากสุดยอดมากครับ
สวยหมดจริงๆอ่ะ
คือไม่ใช่มีแค่เสื้อโค้ทอาจารย์ก็ยังมีผ้าไหมที่เป็นแบบผืนด้วยอันนี้คุณสุภาพบุรุษ
ค่ะ
ทางนี้อาจารย์ก็ตัดเหมือนกันเห็นไหมฮะ
อันนี้ น้องเขาเอามาฝาก
อ๋อ
น้องที่เป็น คือเขาแบบว่าเขาเห็นเราขายอย่างนี้
อืม
ไม่มีเสื้อผู้ชายถ้างั้นน้องฝากอันนั้นถือว่าน้องฝากมา
น้องฝากมา
แต่อันนี้ของเราหมด
คุณผู้ชมดู ฮะยังไงฝากด้วยครับอยากได้เสื้อโค้ท
สี ฟ้าก็มี
นี่เสื้อสีฟ้าสวย
นี่สีเขียวก็มีนี่
โอ้โห
สีเขียวเหนียวซ้ำ
คือผมอยากเห็นพี่เจนสายใจมาเอาไปสักชุดสองชุดนะ
นี่
นี่
คนหนึ่งมาอยู่มาเจอเอาไป5 ตัวเลยมานั่ง เอาถ้า5
นี่
ตัวก็ราคาส่ง แต่วันนั้นสระแก้วมา12
นี่
ตัว
12 ตัวของสระแก้ว
ค่ะ
คือถ้าเขาปลอด <laughs> เดินทางปลอดภัยมาเขาก็มาเอาอีกอ่ะคุณผู้ชมสระแก้วเนี่ย นี่คุณผู้ชมดูงานฝีมือครับฝีมือร้านจากคุณครูไสวอำเภอขวาวศรีนครินทร์มีหน้าร้านอยู่
อยู่ที่บ้านเลย
ที่บ้านเลยสนใจก็ไปสอบถามได้โทรสอบถามได้ไม่เอามาจะไม่เอาที่นี่ก็ไปเอาที่บ้านก็ได้
ได้เลย มี หัวหน้าอยู่ศรีเกตแฟนเขาชอบบุกไปถึงบ้าน
งานเห็นไหมฮะ
คนภาคกลางแต่ไปทำงานเป็นหัวหน้าอยู่ศรีสะเกษเสร็จแล้วบอกเอา2
นี่
ตัวเขาไปลองเขาสามารถถอดนู่นถอดนี่ได้ถ้าอยู่นี่เขาบางทีไม่ได้ใส่เสื้อแขนกุดอย่างนี้มาอาจจะใส่แต่เสื้อในกับเสื้อนอกมาอย่างนี้เขาก็ไม่สามารถถอดได้
นั่น งาน นี่ฮะยังไงฝากด้วยครับล็อกอยู่ตรงนี้ครูไสว ผมขึ้นเบอร์ไว้สอบถามโดยตรงเลยมีบริการส่งให้ มา
ชื่อจริงก็ชื่อร้านก็ชื่อนายรัตน์
นายรัตน์
ค่ะ
ร้านนายรัตน์นะ
ผ้าไหม
ผ้าไหมครับนะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ สนใจสอบถามได้กับอาจารย์โดยตรงนะครับ เดี๋ยวมี
มาถึงนี่ก็จะพิเศษให้
จะพิเศษให้อีก โอ้ นี่
อุตส่าห์ขึ้นรถมา
สวยแล้วยังใจดีด้วย ฝากด้วย นี่ครับ คุณผู้ชมฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่ จากตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ครับ คุณผู้ชมครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็น